นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้เข้าวัดทำบุญ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาด เป็นเวลา 2 ปี ที่เราไม่ได้เข้าวัดเลย วันนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้น เราจะไปทำบุญ ที่วัดท่ามะกอก อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เราออกเดินทางด้วย navigator ที่ติดตั้งในเครื่องของเรา เรากำลังมุ่งหน้าไปทำบุญ ด้วยรถยนต์ส่วนตัวคู่ใจ ขับบนเส้นทางที่คุ้นเคย ในระหว่างที่เราเดินทางไปนั้น เราได้แวะกดเงินสดติดกระเป๋าไว้ แต่ก่อนที่จะไปถึงเลยแวะหาอะไรรองท้องก่อน ที่ร้านนายเคี้ยมเกี๊ยวปลาสามย่านอำเภอแกลง ซึ่งเป็นร้านที่เก่าแก่มานานกว่า 60 ปี ที่ทำเกี๊ยวปลาอร่อยมากๆ เรียกได้ว่าใครมาถิ่นแกลงแล้วไม่ได้ลองกินเกี๊ยวปลานายเคี้ยม เขาบอกว่าเหมือนกับมาไม่ถึงแกลงกันเลยทีเดียว เกี๊ยวปลาอร่อยจนเราไม่ลืมที่จะสั่งกลับบ้านติดไม้ติดมือมาด้วย ลืมบอกไปทางร้านไม่รับโอนเงิน รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น เมื่ออิ่มท้องแล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่วัดท่ามะกอก พร้อมกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยก้อนเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ซึ่งเรากำลังลุ้นว่าฝนจะตกลงมาหรือไม่ ลมพัดแรงแต่ฝนยังไม่ตก เรามาถึงวัดท่ามะกอกพร้อมกับได้ยินเสียงระฆังดังทั่วโบสถ์ เราไปที่จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน พร้อมทั้งทำบุญบูชาแผ่นกระเบื้องปูพื้น และได้อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว วัดท่ามะกอกเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาด้วยศิลปะแบบผสมผสาน จนเกิดเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆ เราได้เข้ามาสักการะบูชา ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตามความเชื่อและศรัทธาที่เรามี ด้านบนหลังคาของโบสถ์มีนกโบยบินออกมา ช่างเป็นภาพที่สวยงามมากๆ เสียงระฆังภายในวัดทำให้จิตใจเรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจ เพราะเป็นเสียงที่เราเคยได้ยินตั้งแต่เป็นเด็ก เพราะตอนเป็นเด็กเราได้เข้าวัดทำบุญกับย่าเป็นประจำ ทำให้เราได้นึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็ก ที่ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องกังวลหรือรับผิดชอบอะไรเลย ไฮไลท์ของวัดแห่งนี้คืออุโบสถเรือนารายณ์ทรงสุบรรณ ที่มีลวดลายสวยงามรอบอุโบสถ และรอบๆอุโบสถยังมีประติมากรรมทางศาสนาอีกมากมาย ที่ยังรอนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมและทำบุญ วันนี้เราได้มาทำบุญตามที่ตั้งใจไว้ จากที่ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้ก็ได้สว่างขึ้นแล้ว ต้องขอบคุณเหล่าเทวดาที่อยู่ข้างบน ที่ยังไม่โปรยฝนลงมา ทำให้เราได้มาทำบุญและชมวัดแห่งนี้ สำหรับบางคนการทำบุญเข้าวัดเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจ เราก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจ และใครๆหลายคนอาจมีวิธีอื่นที่เป็นที่พึ่งทางใจ ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่เราศรัทธาและเชื่อถือ สุดท้ายขอบคุณสถานที่ร้านนายเคี้ยมเกี๊ยวปลาสามย่าน วัดท่ามะกอก ตำบลพังราด อำเภอแกลง จังหวัดระยอง